เข้า โอเค กับเนื้อก้อนโต <laughs> อันนี้ผู้บ่าวค่ะ ผู้บ่าวกับกุ้ง ผู้บ่าวคีบกุ้งก็เป็น เดี๋ยว เย้ กุ้ง ผู้บ่าวย่างกุ้ง เย้ พูดแล้วใส่ถุง
Skal du ha noe mer på grillen her, eller?
โอ้โห ดูไปค่ะ โอ้ย เนื้อก้อน เอาเดี๋ยว พัดหาโอเอ็น <laughs> กุ้ง กุ้ง
Gung.
<laughs> กุ้งตัวใหญ่ โอเค ดูเนื้อใหญ่ใหญ่ แล้วก็น่ากินมากเลย ดู โอ้โห สุกแล้ว ผัดดีแล้ว ผู้ย่างเนื้อ <laughs> คลีน
Sånn, ta nå.
อืม ย่า โอ้ โอ้ น่ากินไหมคะ น่ากินเนาะ หมดแล้ว เอาถ่ายผู้บ่าวนำแด่ งมๆ เทาๆ
Skal jeg bare skru ut av det nå?
นี่ก็สวย ฟินเลยฟิน เอาผู้บ่าวย่างเนื้อ น้ำเนื้อไหล โอเค ถ้าตำส้มตำนะ สด แล้วพริกเขียว พริกเขียว <laughs> หัวมันหัวเราะ <laughs> เอาให้เจ้ากันให้ ตำพริกสดนะคะ สีเขียวกับสีแดง ตำส้มตำ โอ้ย ล้วนๆ นะ แล้วก็มีมะเขือเทศลูกใหญ่ด้วยเนี่ย แล้วก็ตำพริกเนาะ แล้วก็ใส่กะปิเนี่ยค่ะ กะปิเนี่ยค่ะ ใส่ไปแล้ว โอ้ย กะปิข้างล่างแล้ว โอเค ตามที่เราชอบเลยนะคะ ถ้าใส่ไปช้อนหนึ่งแล้ว ใส่ประมาณนี้พอก่อน ก็ต้องดูก่อน เดี๋ยวมันจะเค็ม โอเค ใส่ลงไปเลย มีแต่ลูกใหญ่เนาะวันนี้ โอเค ช่างมันเถอะ จบจบจบ ตำ ตำ โอ๊ย ผงชูรสเราก็ทำ แล้วแต่เราชอบใส่เยอะก็ใส่ ไม่ใส่ก็แล้วแต่ ใส่มะนาวลงไปด้วย แล้วแต่เราชอบใส่มากใส่น้อย บีบลงไป ใส่มะนาวลงไปอ่ะ ใส่หมดหน่วยเลยบอก แล้วแบบโจ้ ตำเข้าหากันก็จบ เพราะว่าดูปลาร้าไม่ค่อยเยอะ เพิ่มหน่อยกัน แล้วก็ตำนะ ประมาณนี้ ตำเสร็จแล้วค่อยมาชิมเนาะ เสียงตำบักหุ่ง ลูกพอดี แซ่บแล้วค่ะ ใส่ไปรส แน่นๆ แซ่บแล้วค่ะเนี่ย แค่นี้ คนตำบักหุ่งให้เบิ่ง มันอยู่ข้างนอก ลมก็พัด เดี๋ยว ผักก็ไม่มี อุ้ย เห็นไหมคะ อุ้ย เห็นแล้ว ถ้าจะเทปากลงนี่เลย <laughs> เฮ็ดจังใด Oh my god ได้ต้น ผักก็ไม่มี โอ้ยเนาะ อันนี้ตำมะละกอล้วนๆ นะคะ <laughs> เปื่อย โอ้ย ไทยรัฐเอ้ย มันแม่นอยู่บ่ โอเค เข้า โอเค นี่ค่ะ ง่ายๆ ผักก็มีแค่นั้น เดี๋ยวเอาไก่มันหมด ก็มา เอาหมูยอไม่ได้หั่น เอาสลัดกัดกินรวด <laughs> เดี๋ยวหั่นตอนกิน โอเค <laughs> โอ้ยเนาะ ก็สวย ฟินเลยฟิน